เต๋าทีวีพูลเผยอักษรย่อเล่าวีรกรรมพระเอกเรตติ้งปังใช้ความดังสั่งเปลี่ยนตัวนางเอกค่ะ ต้องบอกว่าอยู่ในวงการคู่กับวงการมานานแล้วนะคะสำหรับคุณเต๋าทีวีพูลมากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ เขาเป็นที่รู้จักในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรจนมีผู้ติดตามมากมาย ล่าสุดนี้เผยวีรกรรมเรื่องราวพระเอกดอเด็กค่ะ ใช้ความดังสั่งเปลี่ยนนางเอก โดยเต๋าเผยว่าหลังจากมีพระเอกคนหนึ่งตอนนี้คือไม่ดังแล้วนะ ช่องเขาเสนอว่าให้เล่นคู่กับนางเอกคนนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตลาดสด เอานางเอกหน้าหมวยท่านหนึ่ง พระเอกอักษรย่อดอเด็ก เขาก็เอานางเอกดอเด็กมาให้ คือหน้าหมวยเลยแหละ แต่พระเอกนะบอกเล่น ผมไม่เล่นกับนางเอกคนนี้นะ ก็เลยไปได้นางเอกออ่างที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วมาเล่นแทน เขาก็เปลี่ยนนางเอกเพราะพระเอกเขาเรียกฟ้าเรียกฝนเรตติ้งดี เขาก็เปลี่ยนให้เลยในยุคยุคนั้น น่าจะเป็นยุค วาย ทู เค นะ อย่างไรก็ตามรอติดตามความคืบหน้าได้เลยแหละค่ะ